เอาลูกแมวจรมาให้เลี้ยงนะลูกตัวเองตายหมดเลย เหมือนเขายังสาวอยู่นะ แต่ทีนี้ เขาท้อง ก็เลยแบบลูกเขาดูแลไม่เป็นนะ ตายไปตั้ง4ตัวมั้ง แล้วทีนี้ก็เลย พอเอิญว่าไปช่วยลูกแมวจรมา ก็เลยเอามาให้เขาเลี้ยงซะ ทีนี้ก็ไม่มีผู้ชายให้ผสมพันธุ์แล้ว เพราะผู้ชายไปหมดแล้ว เหลือแต่ตัวเมียทีนี้ ไม่ท้องอีกแล้ว แค่เลี้ยงเด็กพวกนี้ให้มันโตก่อน แต่คนจองแล้วนะเนี่ย3ตัวนะ 2-3 ตัวนะ เลี้ยงไป แมวเขากินนมใครก็ได้